ต่อไปคุณอุบลศักดิ์บัวหลวงงามครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมในวนศักดิ์บัวหลวงงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี พรรคเพื่อไทย ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานครับผมขออนุญาตหารือกับท่านประธานซึ่งพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างแสหัส เนื่องจาก ภัยธรรมชาติก็ดีวันนี้ ความแห้งแล้งความอดอยากของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขตอำเภอโคกสำโรง เขื่อนกั้นน้ำ หนองธนชัยอยู่เขตตำบลเกาะแก้ว ผลกระทบคือตำบลดงมะลุมตำบลสแกราบ ตำบลเกาะแก้วตำบลวังจันทร์ตำบล สลุงเหล็ก ลำน้ำตรงนี้ท่านประธานที่เคารพครับ จะเห็นว่า ตื้นเขินหมดจึงอยากจะให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ยไม่ค่อยยอมมาตอบกระทู้ก็อยากฝากไปถึงรัฐมนตรีเกษตรให้ประสานงานกับ กรมชลประทาน ให้หาทาง ทำเขื่อน อ่างเก็บน้ำก็ดีเขื่อนที่เสียหายก็ดีช่วยกรุณาจัดสรรงบประมาณนั่นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง เขตอำเภอพัฒนานิคมตำบล โคกสลุงซึ่งมีเครื่องสูบน้ำเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ทำนาแต่ปรากฏว่าทางชลประทานไม่มีค่อยปล่อยน้ำให้เกษตรกร ขณะนี้พี่น้องเกษตรกรกำลังทำนาอยู่ เมื่อทำนาอยู่แน่นอนครับก็ต้องแห้งแล้ง ข้าวก็ตายต้นทุน ก็สูงดังนั้นจึงอยากให้ชลประทานได้กรุณาปล่อยน้ำผ่านเครื่องสูบน้ำที่มีอยู่แล้วนั้น นะถ้าหากว่าไม่มีก็กรุณาซ่อมเสียให้ดี แต่ท่านจะเห็นเมื่อผมได้กราบเรียนท่านประธานไปครั้งหนึ่งแล้วว่า หน้าเขื่อนป่าสักท่านจะเห็นเลยว่าที่ผมยืนอยู่นั้นเนี่ย ปรากฏว่านั่นคืออ่างเก็บน้ำครับแห้งแล้งหมดเลยครับ แต่รัฐบาลหรือโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรต้องจัดสรรงบประมาณนะครับจัดสรรงานไปลอกหนองคลองบึงให้ได้ประโยชน์สูงสุดต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานฝากไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรอีกครั้งหนึ่ง วันพฤหัสหน้าช่วยมาตอบด้วยครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับต่อไปคุณสำ